ดูด่วนๆครับ มาแล้วครับ เลขลับนครปฐมครับ เช้าวันเลขออก ล่าสุดให้มาเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะ เช้าวันเลขออกครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์นะครับผม วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ครับ คลิปนี้เป็นของเลขลับนครปฐมนะครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมโทษเพิ่นเพิ่นว่าพหัสได้แล้วนะ เลขลับนครปฐมนะ ล่าสุดให้มาเม็ดเดียวเน้นๆครับผมเนาะ ให้ผมมาครับผมสี่งวดครับผม งวดแรกเข่าบนเข่าล่างครับ งวดที่สองหนึ่งธันวาบ่เข่าครับผมเนาะ งวดที่สามครับสิบหกธันวาครับเก้าห้าห้าเก้าครับผม แล้วก็งวดที่สี่ครับผมเนาะสองมกราคมครับ เข้าที่หกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่งครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพิ่นถูกหลายแสนครับผมเนาะ แล้วก็วันนี้คลิปต่อไปนะครับ เป็นของพี่ต่ายอลับแลนะครับผมเนาะ เลขล็อกวงในนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับผม บรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศสวยๆครับเนาะหน้าบ้านครับ อ้าวคำแพงคำแพง ไปไหนลูก ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้ว นี่ครับเพิ่งตื่นนะครับคำแพงสวัสดีจ้ากันแล้วลูก
สวัสดีเจ้าวันนี้
วันอะไรครับ
เจ้า
วันอะไรครับ
แม่วันนี้วันอะไรอะ
วันเสาร์ตัวลูก
<laughs> หันหน้ามาเร็วๆ
วันเสาร์ตัว
นี่ครับผมเนาะเพิ่งตื่นครับผมคำแพงครับ เพิ่งตื่น หน้ายังไม่ล้างเลย ขี่สกูตเตอร์สกูตเตอร์แล้วเหรอ ใครซื้อมาให้ลูก
สั่ง
ใครซื้อให้ ใครสั่งให้ล่ะ
แม่
แม่เหรอ อ๋อฝาก เอฟ ซี สิอย่าลืมเลย
ฝากชีกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
จ้าไหว้สวยหน่อยสิ <laughs> นี่ครับเพิ่งตื่นครับผมเนาะทำงานช่วยพ่อหน่อยสิคำแพงจอมยุ่งครับผมเนาะ มาครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะไปดูเลขลับนครปฐมดีกว่าครับ พา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูครับเลขลับนครปฐมครับ งวดแรกให้มานะครับผมเนาะ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สามห้าสามหกสามเจ็ดครับ บนออกหนึ่งสี่ห้าครับล่างออกสามเจ็ดนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ งวดถัดมานะครับผมเนาะ เลขออกบนครับสองห้าสองล่างออกสองสองไม่มานะครับผมเนาะไม่เข้าครับ แล้วก็สิบหกธันวาครับผมเนาะ บนออกแปดเก้าห้าล่างออกห้าสองครับเข้าที่ห้าเก้าเก้าห้าครับ แล้วก็งวดที่แล้วนะครับผมเนาะ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะนี่ครับบนล่างกลับด้วยครับหกคู่นะครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มา เก้าห้าเก้าหกไม่ใช่ไม่ใช่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับผมเนาะเพิ่นให้มา เม็ดเดียวเน้นๆบนล่างกลับด้วยครับ ทำอะไรไม่น้องคำแพง
<laughs> ให้ถ่ายน้อยจะถ่ายลงเรียวให้ เอฟซี
มึงต้องพูดนะเออ
พูดไม่ได้หรอก
ไม่ให้พูดไม่ให้พูด เดี๋ยว คลิปต่อไปกันเนาะจะโทรหาพี่ตายอ๋อรับแรกครับผมเป็นเลขล็อกวงในนะครับผมเนาะ ดูสิ มาเน้นย้ำก่อนแป๊บหนึ่ง สรุปเด่นบนเด่นล่างก่อนอยู่ไหนเอ่ย หาเจอหรือเปล่าไม่รู้เยอะมากเลยนะ <coughs> มีหรือเปล่าไหนไม่รู้ อยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวดูหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วมา โอเคโอเค มาครับ มาย้ำเน้นเช้าวันเลขออกดีกว่าครับเนาะสรุปเด่นบนสรุปเด่นล่างก่อนนะครับ อันนี้สรุปเด่นล่างครับผมเนาะ นี่ครับ สรุปเด่นล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ สรุปเด่นล่างสิบสำนักครับผมเนาะเทใจให้ที่เก้าเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ส่วนสรุปเด่นบนครับแปดสำนักนะครับแปดสำนักครับนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมเนาะ แปดสำนักครับเด่นบนครับเทใจให้ที่เจ็ดเม็ดเดียวนะครับผมเนาะอ่ะนี่ครับผม แคปหน้าจอครับ สรุปเด่นบนสรุปเด่นล่างโอเคมา มาดูเลขลับนครปฐมดีกว่าครับ ล่าสุดให้มาเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับชุดเต็มนะครับชุดเต็ม หกคู่บนล่างกลับด้วยครับ เลขลับนครถมครับ เพิ่นแจ้งครับว่าให้ เอฟ ซี ทางช่องเน้นตัวนี้นะแต่ว่าตัวอื่นนะหกคู่นี้นะ ซื้อทุกตัวนะฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะพหัสนะนี่ครับผมเนาะหกคู่นี้นะครับผมเนาะซื้อทุกตัวครับบนล่างกลับด้วยครับ แต่ว่า อยากเน้นอยากให้เน้นคู่เดียวแบ่งปัน เอฟ ซี เผื่อว่า เอฟ ซี จะมีเงินใช้ครับผมเนาะคนแจงข่าวมากครับปากกาแดงไม่ออกแล้ว เพราะว่าตัวนี้นะครับเน้นหนักครับผมเนาะ เลขลับนครปฐมครับบนล่างครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ แปดเก้าเก้าแปดเม็ดเดียวครับ
แม่โทรศัพท์หนูมาหน่อย
ล่าสุดนะครับผมเนาะ แปดเก้าเก้าแปดเม็ดเดียวครับ นี่ครับ
ไปอยู่ในห้องไป
ล่าสุดให้มาครับแปดเก้าเก้าแปด เม็ดเดียวนะครับมาแคปหน้าจอเอาทั้งชุดเต็ม แล้วก็ ชุดเม็ดเดียวนะครับแต่ว่าเป็นบนล่างได้ครับผมเนาะ บนล่างกลับด้วยนะครับ นี่ครับ หลังจากให้ผมมาแล้วสี่งวดเข่าสามงวดครับผมเนาะ งวดนี้มาลองซิว่าจะเข้าไหมครับ กับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะผมเป็นสื่อกลางนำเสนอต่อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมมากกระตามได้บ่มากกระพานครับ กระสุดท้ายนี้ครับผมเนาะก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่อง <coughs> ที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับ